วิญญาณไปย่างตั้งเอาเนอ ฟังดีๆ โอ้ เดี๋ยวรอตู้ขึ้นกันนอกก็จองก็เครื่อง อ้าวดูเต็มที่เอาเลย นั่น ร่างกายสามารถออกนะครับ ตอนหน้าขอไปใส่เครื่อง เพื่อมา ล่างภาษาก็มีอานิสงส์ มีโอเตภาษาก็มีอานิสงส์กลางที่พอดอกอานิสงส์เสียตก ส่งสการด้วยกันเลยเดียวด้วยกัน อ้าวตั้งกระโดดกลางเด้อกลางไว้เด้อกลางก็หัวตุลุ อ้าวภาษาที่ตามหลังรถกันไปเด้อ เดี๋ยว เอามาตั้งหัวไฟมา เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวก่อน อ้าวไป อ้าวสาธุ สาธุ สาธุ ที่ลุงก็ต้องหัววัดหัวมาเนอะเอาตนเอาตัวให้มีละมียานไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้ อาหารนี้ลำปางนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ถ้าทานจะเข้าจูงมาจูงได้ ค่อยๆไปมาต้องค่อยๆไปค่อยๆไป เพราะมันไก่ไปไม่ได้ยินหน่อย มันไก่ไปเขาไม่ได้ยินค่อยๆกันค่อยๆกัน ถ้าหากว่าไปทางหน้ามาได้ก็เตียวไปก้นเนาะ เพราะคนมันนั่งแล้วไป เดินไปก้นก็ได้เดินไปก้นกันก็ถ้าไปทางหน้าเพราะว่าเชือกมันบะปอ เชือกบะปอเนาะคนนักพระเนรกันนัก เพื่อนคงจะเอามาลอกอ่ะ นอกจากนั้นก็เดี๋ยวเข้าไปอยู่ทางใน เข้าไปอยู่ทางใน ที่โรงเรียนน่ะที่เพื่อนตั้งเมนไว้ เพราะว่าคงจะขึ้นเตียวไปกันหมดคงไม่ได้อ่ะ <laughs> พออีกเดียวไว้อีกเดียวหมดแล้ว ว่าหมดเรื่องเดียวหมดเรื่อง ว่าหมดได้ยิน อันนี้บารมีของตุลุงก็ได้ พระเนรลูกศิษย์ลูกหา ก็นักศรัทธาญาติโยมก็นัก สถานที่เพื่อก็เลยคับแคบไป แล้วทางในวัดเดียวคณะกรรมการเขาก็ช่วยเก็บของนะกันเนอะที่ใช้ที่นะ ต้องเก็บของเก็บอย่าง แล้วพี่น้องศรัทธาเราที่มาร่วมงานน่ะ มันใส่แมสเนาะเขาก็จับให้เอาออกอะเพื่อนมือเอาออกอะ อย่าไปถอดแมสกันเนอะเพราะมันอยู่ใกล้กัน เพราะ การควบคุมการอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ใส่แมสนี่ใส่แมสไว้ตลอดเลยเด้อ เฮาก็จักมันนะ แต่ว่าก็ต้องใส่กันไม่ต้องใส่เพราะว่ามันคนมันนักมันหลาย เพื่อนเพื่ออยู่ห่างกันเป็นเมตรบอกมาเดี๋ยวนี้ได้เป็นห่างกันนะ เพราะฉะนั้นก็
ศรัทธากระเดียวเข้าไปรอ ตั้งในเต็นท์หมดเลยเนอะ ศรัทธาเข้าไปรอตั้งในเต็นท์หมดเลยนะครับ กระเดียวจะซกมาแล้วจะล่าอ้อมมาเห็นกำ ศรัทธาอ้อมเข้าไปในหมดเลยเนอะ อ้อมเข้าไปนั่งข้างในเลยนะครับครูบาทิวอยู่นี่
ลูกไม้ที่หนักเบียร์ <laughs> ตกตุ๊ลุงนี่มันอ่ะตกลุงอาจารย์นะมันอ่ะ มาแบบวันสุดท้ายมันอ่ะ ท่าน พลนายพล ละเลศก็จะมา คนนานอาจก็มา งานนี้นะ แล้วก็ อาจารย์ผู้อ้วนนะแต่ว่าก็มายืดนะครับ วันนี้อาจารย์ ก็นานเบีย อาจารย์กรินนำทีมการมา นำกินนำตานก่อน เพื่อนจะสลับซับเปลี่ยนกันมันเพราะมันมีถึงเมื่อวันเมื่อคืน แต่เดี๋ยวคงจะออกเนี่ยออกซอยเนี่ยเนาะ ออกซอยข้างวัดเนี่ยด้านเหนือเนี่ย ถ้าจะรอบเดียวเลยนะ ขนาดวิหารก็เอา3 รอบได้รอบเดียว5 ปักก็รอบ เอาเราออกมาทางเพลงนี่ไม่รั่วเลยนะนี่จะออกถึงครับช่วยใจ เพราะได้เตรียมได้แต่งได้ห้างได้ทามามันหลายมื้อหลายวันแล้วไปได้เตรียมนั่งมาไป เวลาออกไปตู้โอ้โหไปหอสวนลำไยครับ ฮะ ไปขึ้นซากได้ออกไหนว่าหนังต้นเพื่อนว่าไปหอลำไยจะทาโอ้ดูอ่ะ เพื่อนดึงผมแอวอ่ะ และห้ามถามด้วยนะ เที่ยวไปหาธรรมาภาพนี่เอารถไปเข้าไปนี่ ปักนะ ไปไหนห้ามถาม ครับหลวงพ่อว่าท่านโจ้หรอเขาเป็นเลขาเพื่อนก่อน เอาได้หมอในแกนนอน นอนในรถไว้ไปหูกินไอ้ดาวอ่ะ ไปกินแกงปลาแก้ปุ่นกล้าดอย กินเรียบร้อยไปไหนต่อปิ๊ก <laughs> ไปกินก๋วยเตี๋ยวมันจักหกหลุมตัว ก่อนนะสมัยก่อนมันมี ไปไหนเพื่อนจะชวนไปด้วย รถไปฮับและห้ามถามไม่ไปไหน <laughs> คือนั่งไปเก็บ นะ ตอนนี้เป็นอย่างตอนนี้ทุกคนผ่านไปผ่านมาได้อยู่แต่ว่าถ้าหัวขบวนมันเจาะโป๊ะปากทางนี่ก็เป็น ขึ้นไปโอ้ อันนี้มันสมองของคนที่เป็นช่างเพิ่นมีวิธีของเพิ่น เอาย้อนลงมาย้อนลงมา เพิ่นมีของเพิ่น ระวังเด้อขามันนะต้องยกขาเด้อ เดี๋ยวตามโคตรนั่นก่อน พอให้มันได้ช่องไฟช่องอย่างดีๆเนอะ เพราะว่ามันสูงง่ายมันแก้ไขไม่ได้นะมันต้องสลาอย่างเดียวนั่นแหละ อันกดไฟมันลงก่อนก็ได้ละเดี๋ยวประดับ ไปข้ามไฟเนอะข้ามไฟ อย่าไป ต้องปลดท่านก่อน นี่พอเรารอดเลยมันกันนะ บางอย่างเนี่ยมันมาโอ้มันเหมือนกันนะโอ้แท้กับมีแท้กับมี โอ้เรื่องนั้นกันโอ้เรื่องนั้น เพื่อนผมอยากมาเนี่ยมาศาลาเนี่ยเพราะว่ามันต้องไปหาที่เพื่อนบางสกุล เอามาแจงศาลานี่แหละมาแจงปราสาทน้อยนี่แหละ เอามาที่ปราสาทเอามาที่เต็นท์นี่เลยได้ ต่อมาที่เต็นท์เลย กระเดียวช่วยพอแห้งแล้วนี่ครับเอารถออกเนาะทั้งโอ้
กระเดียวรอสลาลงจากปราสาทแล้วเราจะวันตา สถาเกียมพร้อมตอนนี้คือสลาลงแล้วโมแล้วก่อนสลาปฏิบัติหน้าที่ขอบคุณพวกสลาเนอร์ทีมงานสลาที่หนานนิเวศไมพรม ทีมงานสลาปะขามศิลป์และคณะ ได้เอาสรีระสังขารธรรมตุลุงได้ต่างขึ้นเรียบร้อย กระเดียวรอ